แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องของการพนันเท่านั้นนะครับที่ทางตำรวจเองก็จะกวดขันในช่วงนี้ เรื่องของร้านอาหารและสถานบันเทิงที่เปิดให้บริการช่วงกลางคืนอันนี้ตำรวจก็จะกวดขันเหมือนกันเพราะว่าฟุตบอลโลกคู่สุดท้ายที่ถ่ายทอดเนี่ยตีสอง
อา
ตีสองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเวลาที่สถานให้บริการผับบาร์คาราโอเกะอะไรแบบนี้ควรจะต้องปิด แต่ขณะเดียวกันผู้ประกอบการร้านอาหารและก็สถานบันเทิงก็ออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะครับว่าให้มีการขยายเวลาการเปิดให้บริการ เพราะว่าการถ่ายทอดฟุตบอลโลกนั้นเริ่มถ่ายทอดสดในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งก็ทำให้ร้านอาหารนั้นเสียโอกาสนั่นเองครับ นี่เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติต่างสนใจชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกผ่านฟรีทีวีตามร้านอาหารและสถานบันเทิงในเมืองพัทยาครับ ขณะที่ผู้ประกอบการพัทยาก็อยากให้มีการผ่อนผันเวลาการเปิดสถานบันเทิงออกไปในช่วงนี้ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกที่เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาและคู่สุดท้ายก็คือในเวลา 2 นาฬิกาครับ เลขานุการสมาคมผู้ประกอบการสถานบันเทิงเมืองพัทยาบอกว่าในคู่เวลา 2 นาฬิกาก็เป็นเวลาที่สถานบันเทิงในเมืองพัทยาทั้งหมดต้องปิดให้บริการ หากมีการยื่นขอขยายเวลาสถานบันเทิงเข้าครม.ได้เร็วและขยายถึงเวลา 4 นาฬิกาก็จะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการครับ
จะเป็นผลดี กับการท่องเที่ยว เพราะว่าเม็ดเงินที่จะหมุนเวียนต่อที่เราจะขายได้อีก 2 ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะได้อีกเยอะในตัวผู้ประกอบการ แล้วก็กลุ่ม พนักงานเสิร์ฟพนักงานให้บริการ มันจะส่งผลขยายจนถึงร้านที่รถเข็น ร้านอาหารข้างทาง มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นธุรกิจแนวโดมิโนที่จะส่งผล ขยายรายได้ให้กับวงกว้าง
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดนนทบุรีที่เห็นว่าหากผ่อนผันหรือขยายเวลาปิดร้านออกไปก็จะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการนะครับสำหรับทางร้านเองก็จะปิดครัวตั้งแต่เที่ยงคืนแต่ว่าในช่วงฟุตบอลโลกลูกค้าที่เข้ามาดูฟุตบอลก็อยากจะดูจนจบครับทางร้านก็อาจจะต้องให้ลูกค้านั่งดูไปจนกว่าการแข่งขันจะจบแต่ก็คงไม่งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบริการอื่นๆครับ
เป็นไปได้ถ้าช่วงบอลโลกเนี่ยเราขอผ่อนผันได้นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นผลดีเพราะลูกค้าดูอยู่เนี่ยก็ต้องดูให้จบอยู่แล้วอยากดูให้จบทุกคนที่อยากดูก็ต้องดูให้จบ
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะและด้วยความที่ทางร้านเขาก็ให้ปิดร้านแค่ตี 1อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าทางร้านช่วงผู้ประกอบการเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ยจะมีปัญหาในตรงนี้ไหมคะกับเรื่องเวลาค่ะ
เราก็จะใช้วิธีด้วยการแบบว่าเราปิดจริงปกติร้านเรานี่ปิดครัวปิดอะไรทั้งหมดเลยตั้งแต่เราหยุดขายจากเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน
อืมคือ ปิดครัวตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ
ครับครับ เราปิดหมดแล้วแล้วทีนี้ แต่ว่าในช่วงเทศกาลบอลโลกเนี่ยก็คงอีกขอมีมันคงต้องมียืดออกไปสักประมาณ1
ค่ะ
ชั่วโมงแน่นอนจนแบบบอลจะจบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็คงจะต้องให้ลูกค้าดูอะไรทั้งหลายแต่การหยุดการขายเราหยุดขายแน่นอน
ผู้ประกอบการเขาว่าอย่างนี้และตำรวจว่ายังไงครับ เรื่องนี้ครับพันตำรวจเอกพฤกษ์จำรุนสารผู้กำกับการสภ.บางบัวทองก็บอกว่า สถานบริการไม่สามารถเปิดให้ลูกค้านั่งชมการแข่งขันจนจบได้ หากเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เนื่องจากมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว และไม่มีการอนุโลมหรือผ่อนผันใดๆทั้งสิ้น มีแต่จะยิ่งกวดขันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการพนัน เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะมีการเล่นการพนันที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ยิ่งถ้าหากเจ้าของร้านเป็นผู้ที่รับพนันเสียเองก็จะเข้าข่ายในรูปแบบของบ่อนการพนันทันทีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องผ่อนผันให้เป็นไปตามฟุตบอลเป็นไปไม่ได้
อืมครับ
มีแต่จะเข้าไปกวดขัน
ครับ
โดยเฉพาะร้านที่เปิดให้ผู้มาเที่ยว ผมก็กลัวว่าจะมีการพนัน
อืม
ที่ท่านบอกว่าจะอารมณ์อร่วยไหมผมว่ามีแต่จะกวดขันมากขึ้น ครับ
ครับ ในส่วนของการดูแล นักท่องเที่ยวตรงนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการ มีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไรบ้างครับ
เรื่องสถานบริการเนี่ยตำรวจเข้าทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
เข้า เป็นกิจวัตรเลยเป็นไปตาม แผนการตรวจที่ผัดกลางคืนจะต้องเข้าสถานบริการเข้าร้านอาหาร
ครับ
ที่มีความสุ่มเสี่ยงตามนโยบายอาวุธปืนยาเสพติดและเด็ก
ครับ
ตอนนี้ก็จะเพิ่มการพนันเข้ามาอีกข้อหนึ่ง
อืม
นะครับก็ย้ำว่า ฟุตบอลโลก ดูได้ จะดูที่ไหนก็ได้
ครับ ครับ
แต่จะไหลเพื่อให้ร้านปิดตามเวลาฟุตบอลโลกอ่ะ ย้ำเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ตำรวจก็ยังย้ำเตือนไปถึงผู้ประกอบการสถานบริการนะครับว่าอย่าเอาเวลาฟุตบอลโลกมาเปิดร้านตามการแข่งขันครับเพราะว่ามีกฎหมายควบคุม หากร้านอาหารเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดอันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ
จริงๆ เรื่องของการขอขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงรวมไปถึงร้านอาหารนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็รายงานข่าวกันมาหลายครั้ง นับตั้งแต่มีการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 แล้วล่ะก่อนฟุตบอลโลกด้วยนะครับ ก็เป็นข้อเสนอจากทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างๆ คือเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะนำร่องคือที่ป่าตอง
อืม
ที่จังหวัดภูเก็ตก่อนนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าไปดูท่าทีของนายพิพัฒน์รัชกิจประการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสัปดาห์ที่แล้ว ท่านออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆ อยากจะเสนอเรื่องนี้เข้าการประชุมคณะรัฐมนตรีคือ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือก็มีเรื่องของการประชุมเอเปกด้วย ท่านบอกว่าเกรงใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะว่าน่าจะมีเรื่องหลายประเด็นที่จะต้องนำไปคิดในส่วนนี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีผู้ประกอบการบางพื้นที่ที่เสนอรายชื่อเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากที่ป่าตองที่ภูเก็ตนะครับ ก็อาจจะต้องนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรี แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ ในบางพื้นที่เท่านั้น
อืม
ยังคงต้องรอมติจากทางคณะรัฐมนตรีกันต่อนะครับ